สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผู้ที่ทำในเกมวิดีโอบล็อกอาร์นะซึ่งวันนี้ผมจะทำ ประวัติศาสตร์ของเยอรมนีนั่นเองนะครับทุกคน พอมานั้นไปกันเลย หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมนีเป็นผู้พ่ายแพ้ สงคราม เยอรมนีชาวเยอรมนีนั้นไม่ยอม ทำให้เกิดคนคนหนึ่งขึ้นว่าชื่อว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จึงกลายเป็นนาซีเยอรมัน ตอนแรกนาซีเยอรมันนั้นทำการเข้ายึด เนเธอร์แลนด์และเบลเยียมไป แล้วค่อยๆบีบตัวเข้าโปแลนด์ สหภาพโซเวียตด้วยเช่นกัน โดย นาซีเยอรมันได้เซ็นสัญญา เป็นเพื่อนกันกับสหภาพโซเวียต แต่ในไม่นานนะสหภาพโซเวียตก็ฉีกสนธิสัญญาทิ้ง และบุกเข้านาซีเยอรมัน นาซีเยอรมันก็ไม่ยอม จึงบุกเข้าไปสหภาพโซเวียต จึงเกือบจะยึดกรุงมอสโกได้ แต่ก็ยึดไม่ได้ โดยนี้นะนาซีเยอรมันได้เข้ายึดสหภาพโซเวียต ก็ถึงกรุงมอสโกแล้ว สหภาพโซเวียตเริ่มสั่นคลอน แต่ว่านาซีเยอรมันกองทัพของนาซีเยอรมันก็มีจุดอ่อนด้วยเช่นกัน ก็คือ ไม่มีชุดเกี่ยวกับฤดูหนาว จึงทำให้นาซีเยอรมันต้องถอยทัพกลับ กรุงเบอร์ลิน ต่อมานาซีเยอรมันเปลี่ยนแผนใหม่ ให้เข้าไปยึดสหภาพโซเวียตทางตอนใต้ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ ทำให้ผู้นำนาซีเยอรมันอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ คิดว่าฝรั่งเศสน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า จึงทำกองทัพบุกเข้าฝรั่งเศส ยึดกรุงปารีสได้ แล้วก็แบ่งฝรั่งเศสเป็นครึ่งประเทศ คือฝรั่งเศสที่ถูกยึดโดยนาซีเยอรมันกับฝรั่งเศส ที่นาซีเยอรมันครอบครอง นาซีเยอรมันก็เริ่มสั่นคลอนและบุกเข้าไปยังนอร์เวย์ ยึดพื้นที่นอร์เวย์ได้ทั้งหมด และยังยึดสหราชอาณาจักรอีกด้วย แต่ว่าโดนสหราชอาณาจักร ยึดดินแดนคืน สหภาพโซเวียต ได้ทำการนำทัพเข้ามา ในเยอรมนี สหรัฐอเมริกาก็เข้าร่วมสงครามด้วยเช่นกัน โดยสหรัฐอเมริกานั้น ก็ได้เข้ามาทางฝรั่งเศส โดยว่านี่ของนาซีเยอรมันมีจำนวนมาก และสหภาพโซเวียตก็ด้วยเช่นกัน นาซีเยอรมันก็จะแพ้แล้ว แต่นาซีเยอรมันก็ไม่ยอมแพ้ แต่สุดท้ายนาซีเยอรมันก็ต้องแพ้อยู่ดี และนาซีเยอรมันและกองทัพฝ่ายอักษะก็แพ้สงครามโลกครั้งที่สองไป โดยได้ทำการแบ่งประเทศเยอรมนีออกเป็นสองฝั่งก็คือเยอรมนีตะวันตกที่ปกครองในระบบประชาธิปไตย และเยอรมนีตะวันออกที่ปกครองแบบคอมมิวนิสต์ โดยเยอรมนีตะวันตกนั้นก็มีฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกาที่ปกครองอยู่ส่วนฝั่งตะวันออกก็มีสหภาพโซเวียต โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย